ปวดท้องอุ้ยหนูปวดโอ้ย
ปวดท้องอะไรคะ
ปวดน้อ
อุ๊ย
ยเข้าห้องน้ำเลยโอ้ยปวดท้อง
อ๋ออ๋อรีบรีบรีบไปค่ะรีบไปค่ะเดี๋ยวมาลาดอยู่ตรงนี้ ถูกใจ เงียบกริบเลยถูกใจ อ่ะประตูไม่ตก ถูกใจ อ่ะไม่มีใครอยู่เลย ถูกใจ ตายแล้วถูกใจไปไหนเนี่ย
อุ้ยน้องไก่วันนี้ไปโรงเรียนกับพี่นะ ไก่จ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใครไปโรงเรียนกับพี่นะจ๊ะสุขใจ บ๊ายบายสุขใจ อ้าวสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีจ้าเด็กหญิงถูกใจมาแล้วเหรอคะอ่ะพอดีเลยนะอ่ะเดี๋ยวเอาการบ้านไปนั่งทำได้แล้วนะคะที่โต๊ะนะคะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า วันนี้รู้สึกว่าจะมาสายไปนิดนึงนะคะเด็กหญิงถูกใจ
ขอโทษค่ะพอดีว่าหนูไปเอาสุขใจอยู่อะค่ะ
สุขใจคือใครคะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะครู
อะไรของหนูเนี่ยอ่ะนั่งทำแล้วก็ทำการบ้านได้แล้วค่ะ
เฮ้ยเกือบไปแล้วไม่เรา อุ้ย สุขใจน่าจะหิวแล้วแน่เลย เฮ้ยคิดถึงจัง คุณครูคะ
ว่าไงคะ
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำได้ไหมคะ
เข้าห้องน้ำเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รีบไปรีบมานะคะ
ค่ะ
แต่เพิ่งจะมาไม่ถึงสิบนาทีเองนะคะเนี่ยไปเข้าห้องน้ำได้ยังไงเนี่ย
หนู วายสุขใจเป็นอะไรไหมเนี่ย สุขใจน้องนี่ อุ้ย หิวข้าวเหรอได้ได้ได้เดี๋ยวพี่เอาข้าวมาให้อืมนี่สุขใจอ่ะพี่เอาอาหารมาให้ กินให้อร่อยนะร้านจะได้โตเร็วๆ น่ารักจังเลย อุ้ย ตายแล้วเดี๋ยวครูสงสัย ว่าพี่ทำไมมานานจังโอเค เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะรักนะสุขใจ สุขใจ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้าสุขใจ
อะไรไปห้องน้ำมาไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมหัวเราะดีด่าเล่นอะไรอยู่
เปล่าไม่มีอะไรค่ะพอดีเจอเพื่อนในห้องน้ำค่ะ
อืมอย่ามัวเล่นทะเลถลายสิคะรีบทำการบ้านค่ะ
ค่ะ นี่ ตอนนี้สุขใจเป็นยังไงบ้างเนี่ยหุยมีคนมาเหยียบหรือเปล่าเนี่ย ไปดูสุขใจดีกว่า
จะไปไหนอีกล่ะคะ
หนูค่ะหนูญาตไปดื่มน้ำได้ไหมคะ
อ้าวแล้วเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำทำไมไม่แวะดื่มน้ำมาให้เรียบร้อยล่ะคะ
พอดีหนูลืมอะค่ะช่วงนี้แบบนอนไม่ค่อยพอค่ะก็เลยแบบ
อื
ลืม
มนอนดึกแล้วสิอ่ะไปไปไป
ค่ะคุณค่ะ
รีบไปรีบมานะคะเดี๋ยวหมดเวลาก่อนการบ้านไม่เสร็จนะ
ค่ะค่ะ
อืม
สุขใจโอ้โหมาต้อนรับพี่เลยเหรอเนี่ยเป็นไงบ้างอืมไม่มีใครเห็นหนูใช่ไหม อากินข้าวให้อร่อยนะจ๊ะ อืมอร่อยนะสิเนี่ย อืมเป็นอะไรอะเป็น อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปหาครูก่อนนะ เดี๋ยวครูจะสงสัยพี่ ไปละเดี๋ยวพี่มาหาใหม่ รักนะสุขใจ บ๊ายบายสุขใจ
หัวเราะอะไรคิกคักคิกคักเดินเข้ามาคะอ่ะดื่มน้ำเสร็จแล้วรีบไปนั่งทำค่ะเดี๋ยวการบ้านไม่เสร็จ
สุขใจนี่ อือเอออีเออเออ ลืมลืมเอาน้ำให้น้อง ครูนกเล็กค่ะ
อะไรอีกจ๊ะ
หนูหนูหนูขอไปเอารองเท้าเก็บเข้าชั้นได้ไหมคะ
อ้าวแล้วเมื่อกี้นี่เข้ามาทำไมไม่เก็บให้เรียบร้อยล่ะคะ
พอดีหนูลืมอะค่ะไปดื่มน้ำลืมเก็บรองเท้าเข้าชั้นเพิ่งนึกได้ค่ะ
อืม ลืมตลอดแหละแล้วเนี่ยกระเป๋าเนี่ยสะพายอยู่นั่นแหละเมื่อไหร่จะเอาวางสักทีอะคะเนี่ย
อืม พอดีมันมีของของ เออเออ
อ่าไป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 รีบไปเก็บรองเท้าเข้าชั้นแล้วค่ะรีบแล้วรีบมาทำการบ้าน เสร็จไปกี่ข้อแล้วเนี่ย
สุขใจ โอ้มาหาพี่อีกแล้วเหรอเนี่ยพี่มีน้ำมาให้หิวน้ำหรือเปล่า เสียสละน้ำดื่มของพี่มาให้สุขใจเลยนะเนี่ย อืมเป็นพี่ที่ดีใช่ไหมล่ะ อะสุขใจลองกินน้ำดู ไม่กินหรอก โอเคเดี๋ยวครูสงสัยพี่กลับไปก่อนนะ อืมไปละ บ๊ายบายสุขใจพี่รักหนูนะ
ที่ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะเนี่ยทำไปถึงข้อไหนแล้วเนี่ยโอ้โหเพิ่งถึงข้อแรกอยู่เลยเร็วๆค่ะงั้นเดี๋ยวหักคะแนนเลยนะ อืม
เฮ้ย เฮ้ยสุขใจ สุขใจโอ้โหนี่ก็ผ่านไปนานแล้วนะ สุขใจนี่โดนอะไรอีกไหมเนี่ยรอบนี้จะทำยังไงดีเนี่ยปวดท้องกัน คุณครูค่ะหนูปวดท้องอุ้ยหนูปวดโอ้ย
ปวดท้องอะไรคะ
ปวดน้อย
โอ๊ยถูกใจไปห้องพยาบาลหรือเปล่าคะ
อ๋อ ปวดท้องขอไปเข้าห้องน้ำไม่ไปเข้า
แต่เข้าห้องน้ำหนูเข้ามาแล้วนะคะ
หนูปวดท้องอะค่ะครู พอดีพอดีแบบโอ๊ยโอ๊ยขอไปเข้าห้องน้ำแล้วโอ๊ยปวดท้อง
ปวด อ๋ออ๋อรีบรีบรีบไปค่ะรีบไปค่ะเดี๋ยวมาลาดอยู่ตรงนี้
อ่ะ ไอ้ ไอ้ไอ้
รีบไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเข้าห้องน้ำแล้วนี่ปวดท้องอีกไปดื่มน้ำอีกเก็บรองเท้าอีกหลายรอบแล้วเนี่ย เออ เอ เด็กหญิงถูกใจขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำตั้งนานแล้ว ทำไมยังไม่กลับเข้ามาอีกเลยเนี่ย จะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย เอาดูเลยสิ ถูกใจ เด็กหญิงถูกใจคะ ได้ยินคุณครูหรือเปล่าคะลูก เงียบกริบเลยถูกใจ ถูกใจเป็นอะไรหรือเปล่าคะ คุณครูเปิดเข้าไปแล้วนะคะ ถูกใจ อ่ะถึงไม่ดอกถูกใจ อ่ะไม่มีใครอยู่เลย ถูกใจ ตายแล้วถูกใจไปไหนเนี่ย แล้วไหนบอกว่าเข้าห้องน้ำ เสียงเหมือนใครเล่นอะไรอยู่ข้างนอก อ้าวอยู่นี่นี่เอง เด็กหญิงถูกใจ
สุขใจสุขใจตายแล้ว
อุ๊ยตายแล้วนี่เอาไก่มาจากไหนคะเนี่ย
ของบ้านหนูเองค่ะ
อ้าวแล้วเอามาโรงเรียนได้ยังไงล่ะคะ
หนูก็ไม่มีใครอยู่หนูก็ห่วงมันค่ะ
ไม่ได้เลยนะคะหนูจะเอาสัตว์เลี้ยงเนี่ยมาที่โรงเรียนไม่ได้นะคะ เข้าใจไหม
แต่หนูสงสารน้องนะคะดูสิไม่มีใคร
เนี่ยแล้วมาหนูต้องมาเรียนหนังสืออ่ะแล้วใครจะมาดูแลให้ล่ะคะ
โอ้ย
เอ๊ะ ว่าแต่ ครูเริ่มสงสัยแล้วค่ะเนี่ยวันนี้ในวิชาครูเนี่ยขออนุญาตออกนอกห้องมาตั้งสี่รอบแล้ว รอบแรกก็บอกว่าปวดปัสสาวะรอบที่สองก็บอกว่าหิวน้ำรอบที่สามบอกจะเก็บรองเท้านี่รอบที่สี่นี่หายไปนานเลยค่ะบอกปวดท้องคุณครูไปตามหาที่ห้องน้ำเนี่ยไม่เจอเลยเนี่ยคุณครูได้ยินเสียงอ่ะคุณครูก็เลยเดินตามมาเนี่ยค่ะ หมายความว่ายังไงคะเนี่ยถูกใจ
พอดีที่บ้านไม่มีใครดูแลน้องอะค่ะหนูก็เลยเอามาแบบดูแลที่โรงเรียน
ไม่ได้เลยนะคะแล้วผู้ปกครองรู้หรือเปล่าคะเนี่ยว่าเอาสัตว์เลี้ยงมาที่โรงเรียนด้วยอะค่ะ
ไม่
นั่นไงไม่ได้นะทีหลังอย่าเอาสัตว์เลี้ยงมา เลี้ยงที่โรงเรียนอย่างนี้ไม่ได้นะคะเข้าใจไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเกิดมันเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเพื่อนเขาอยากจะจับเนี่ยเดี๋ยวมันเฉามือตายเข้าใจไหมคะ อืมไม่ได้ละเดี๋ยวคุณครูขอโทรแจ้งผู้ปกครองให้มารับไก่กลับบ้านนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าห้ามเอามาที่โรงเรียนอีกนะ
ค่ะขอโทษค่ะ
จ้า อืมมันก็น่ารักดีอยู่หรอกลูกแต่ว่าไม่ควรเอามาค่ะนะคะ ทีหลังอย่าเอาไก่มาที่โรงเรียนอีกนะไปค่ะเดี๋ยวเอาไก่ไปเก็บ ไปเรียนได้แล้วอ้าวครูเดินไปไหนแล้วเนี่ยต้องไปเดินไปทางนี้สิกลับเข้าห้องเรียนเร็วๆค่ะ
โอ้ย ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร อืมโอ้ยเดี๋ยวพี่ไปเรียนก่อนนะเจอกันหลังเลิกเรียนโอ้ยน่ารักจังเลย ไปละ